ครับ ผู้สนใจที่จะไม่ต้องกรีดยางนะครับ แล้วใช้วิธีเจาะต้นยางนะครับ วิธีนี้เขาเรียกว่า วิธีแบบรับเบอร์โกนะครับ เมื่อวันที่ 17 นะครับ วันที่ 17 นะครับ เราก็มาทำการ ตอกนะครับ ตัวรับเบอร์โกนะครับ เข้ากับต้นยาง แล้วก็ ปล่อยฮอร์โมนเอทธิลินนะครับ เข้าในถุงเพื่อจะให้มันเข้าเป็นลำต้นเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ พอทำเสร็จนี้ตรงนี้เสร็จ 2 วันนะครับ วันนี้วันที่ 19 นะครับ เราก็ได้มาเจาะเป็นหลอดแรกนะครับ ว่าน้ำยางมันจะออกน้อยออกมากขนาดไหนนะครับ ต้นนี้ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นหลอดแรกนะครับ พอเราฝังเอทธิลินเข้าไปนะครับ 2 วันนะครับ วันที่ 3 เราต้องมาเจาะนะครับ นะฮะ ขั้นตอนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูนะกันนะครับว่าเราจะเจาะนะครับ วิธีเจาะนะครับ วัดลงมา 2 นิ้วนะครับ วัดลงมา 2 นิ้วนะครับ ตรงไหนก็ได้ครับ บริเวณนี้นะฮะ2 นิ้วนะครับ นะครับ 2 นิ้วนะครับ หรือเราจะขีดไว้ก็ได้ครับนะครับ ตกประมาณนี้เอานะครับ ทีนี้ผมจะเจาะรูนี้นะครับ ก็ตีเส้นเลยครับ ให้มันเป็นนะครับ เหมือนกับ 4 ทิศนะครับ แล้วก็ 8 ทิศนะครับ ไว้เลยนะครับ รอนะครับ นะเราขีดไว้เลยนะครับ อันนี้ก็มุมนี้เราจะเจาะนะครับ แต่เราจะเจาะรูนี้ก่อนนะครับ ดูนะครับ วิธีเจาะนะครับ เราทำเป็น 45 องศานะครับนะฮะ 45 องศาแล้วแทงเข้าไปเลยครับ ในต้นยางนะครับ แทงให้สุด เลยนะครับ แทงให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ หมุนหมุนหน่อยหนึ่งนะครับนะฮะเพื่อให้น้ำยางนะครับ เช็ดเช็ดหน่อยครับ น้ำยางเริ่มไหลออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ถอด ออกมาเลยครับ เอาหลอด เสียบลงเข้าไปนะครับ ไม่ต้องลึกมากนะครับ ให้มันอยู่นะครับ มาดูนะครับ อีกสักพักมันก็จะไหลออกมานะครับ นะฮะ <coughs> วิธีนี้จะเร็วมากเลยครับ นะฮะ เราเสียบหลอดหนึ่งแล้วนะครับ นับออกไปอีก 2 วันนะครับ คือวันนี้วันที่ 19 มีนานะครับ เราเสียบเป็นหลอดแรกนะครับ แล้วก็วันที่ 20 21 วันที่ 22 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งพอดีเลยนะครับนะฮะออกมาแล้วครับนี่ครับ นี่ฮะมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นหยดแรกของต้นนี้เลยนะครับ หยดแรกเลยนะครับเขาจะหยดอย่างนี้ตลอดนะครับ ตอนใหม่ๆหลอดแรกนี่เขาจะหยดช้าอยู่นะครับ แต่เขาจะหยดตลอด จากนี้ไปก็คงจะประมาณสัก เกือบ9โมงเช้าหรือ 10โมงเช้านะครับ แล้วค่อยมาหยอดกดนะครับ นะฮะแล้วก็วะเว้นไปอีก 2 วันนะครับ คือวันที่ 22 ถึงมาเจาะ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ 2 วันเจาะทีนึงนะครับ ส่วนฮอร์โมนเอทธิลินก็ 10 วันเติมทีนึงนะครับ นะครับผมนะฮะ ออกมาแล้วนะครับ เราไม่ต้องกรีดนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันดีตรงหนึ่งตรงที่ว่า เราทำตอนกลางวันนะครับ กิจกรรมทุกอย่างแม้กระทั่งทำตรงนี้ก็คือเอาน้ำยางออกทำตอนกลางวันครับ ไม่ได้ทำตอนกลางคืนนะครับ โอเคครับผม